ไปถวาย พระผู้มีพระภาคทรงรับขนมด้วยบาตรนั้น นางปุณณาได้วางขนมลงในบาตรแล้วถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ และกราบทูลว่า ธรรมใดที่พระองค์ได้ทรงรู้ทรงเห็นแล้ว ขอธรรมนั้นจงสำเร็จแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าข้า เมื่อคืนนี้เธอเห็นสาวกของเรามีดวงไฟในมือ เดินอยู่บนเขาคิชกูฏไม่ใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า แล้วเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้คิดไปในทางดูหมิ่นเลยพระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าเพียงแต่คิดว่า เหตุไฉนหนอ พระคุณเจ้าทั้งหลายจึงไม่ได้หลับนอน อุปัทวะเป็นต้นว่างูร้ายอาจจะกัดท่านหรือไฉน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์คิดเพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าข้า ปุณณา เธอไม่ได้หลับนอนเพราะต้องทำการงานเหน็ดเหนื่อย มีเหงื่อชุ่มไปทั่วกาย เธอได้ประกอบความเพียรฉันใด สาวกของเราก็ประกอบความเพียรฉันนั้น เธอไม่ได้หลับนอนเพราะประกอบความเพียรแห่งมุนีผู้ตื่นอยู่ ปุณณาเอ่ย อาสวะคือกิเลสเครื่องหมักดองในสันดานทั้งหลาย ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในใจของบุคคลผู้มีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ ผู้ตั้งใจศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้น้อมไปในพระนิพพานอันเป็นธรรมชาติสงบระงับจากความทุกข์ความดิ้นรนทั้งปวง พระตถาคตเจ้าทรงแสดงธรรมอื่นอีกเป็นอเนกปริยาย อันสมควรแก่อัธยาศัยแห่งนางนั้น เมื่อจบลง นางได้สำเร็จโสดาปัตติผลเป็นโสดาบันณที่นั้นเอง นี่คือพุทธจริยาที่พระองค์ทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่บุคคลไม่เลือกเพศ วัย ชั้น วรรณะ ทรงมุ่งประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น ทุกคนที่เข้าใกล้พระพุทธองค์ หากเขามีความเลื่อมใสใคร่ความบริสุทธิ์แก่ตน และปฏิบัติตามโดยชอบแล้ว ย่อมได้รับผลประโยชน์อันสมควรแก่อุปนิสัยเสมอ พระองค์ ทรงอุบัติมาเพื่อประโยชน์แก่โลก และเพื่อผดุงธรรมให้มีอยู่ในโลก ใครเล่าในโลกนี้จะมีน้ำพระทัยเสมอเหมือนพระตถาคตเจ้าพระองค์นั้น ก็จริง แต่ว่าโดยอรรถแล้วหมายถึงการลงมือปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ทั้งกลางวันและกลางคืน ข้อว่า น้อมไปในพระนิพพานนั้น คือมีอัธยาศัยน้อมไปในพระนิพพาน กล่าวคือในการดับตัณหา ข้อว่า ตื่นอยู่ทุกเมื่อนั้น คือมีสติอันเป็นธรรมเครื่องตื่น มีสติระวังอินทรีย์หกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายเมื่อกระทบกับอารมณ์ทั้งหกคือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อยู่ด้วยชาคริยานุโยคกล่าวคือ ประกอบความเพียรไม่เห็นแก่การหลับนอนมากนัก ใน 24 ชั่วโมงท่านให้นอน 4 ชั่วโมง คือช่วงระหว่าง 4 ทุ่มถึงตี 2 เวลานอกนั้นใช้ทำความเพียรเพื่อละอาสวะ เมื่อบุคคลประกอบด้วยธรรมเครื่องตื่นอยู่หนึ่ง ปฏิบัติในไตรสิกขาหนึ่ง มีอัธยาศัยน้อมไปในทางนิพพานหนึ่ง อาสวะทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ดังนี้แล